สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศนะครับถือว่าเป็นเกมนัดที่สองนะครับเพราะว่าคู่เมื่อวานแข่งกันไปก่อนแล้วมีคริสตัลพาเลซที่เอาชนะแอสตันวิลล่าไป สามศูนย์ รอคู่นี้นะครับว่าใครจะเป็นคู่ชิงกับพาเลซนะครับซึ่งผลก็ออกมาเป็นอันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้นะครับถือว่าชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับจากประตูของดิโก้ลูอิสนะครับกับยอสโกกวาดิโอยิงกันคนละลูกทำให้ทัพเรือใบสีฟ้านะครับเข้าชิง เอฟ เอ คัพไปเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับในส่วนของรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างก็มาเริ่มไล่ดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนฝั่งฟอเรสต์วันนี้นะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูแมตต์เซลหลังสี่คนมูริโลจับคู่นิโคล่ามิเลนโควิชแบ็กซ้ายฮาร์รี่ทอฟโฟโลแบ็กขวาแซคแอปบอตกองกลางสองคนเป็นดานิโลโอลิเวล่าจับคู่กับนิโคลัสโดมิงเกสปีกซ้ายเป็นอ่า อ่าเอเลียตเอนเดอร์สันนะครับปีกขวามอร์แกนกิฟไว้ส่วนข้างหน้าสองคนเป็นคารามาซันโอดอยจับคู่กับคริสวูดนะครับ เฮดโค้ชเป็นนูโนเอสเปริโซซันโตนะครับแต่ว่ามาในชุดที่ อาจจะเก็บอาวุธไว้ในมานั่งสำรองอยู่เป็นแอนโทนีเอลังกานะครับที่ความจริงปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยมาในแผนพิเศษหน่อยก็คือมาเป็น สี่ สี่ สอง นะครับคือ เลือกเป็นทาง เอเลียตอันเดอร์สันนะครับเหมือนกับว่าจะเอามาช่วยไล่พลังงานในช่วงแรกไปก่อนนะครับแล้วก็เอาเอลังกาเนี่ยเป็นทีเด็ดไปถ้ายื้อเกมได้ยาวๆคงจะวางมาประมาณนี้นะครับสำหรับทางฟอเรสต์ส่วนทางฝั่งซิตี้เนี่ยมาในแผนที่ก็ต้องบอกว่าแปลกเหมือนกันนะครับคือฟอเรสต์ก็วางหมากที่ไม่เหมือนปกติมาละซิตี้เนี่ยต้องบอกว่า ผิดวิสัยก็จากที่เขาปกติมากกว่านะครับเพราะว่ามาในแผนที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยเล่นเลยนะครับเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูสเตฟานออเตกาหลังสี่คนมียอสโกกวาดิโอจับคู่รูเบนดีอาร์สแบ็กซ้ายนิโคโอไลลี่แบ็กขวามาเตอุสนูเนสกองกลางสามคนมีแบร์นาโดซิลวายืนเป็นเหมือนกับเบอร์หกนะครับออกบอลแล้วก็จะมีมาเตโอโควาซิชกับริโก้ลูอิสยืนเป็นเบอร์แปดขนาบข้างนะครับหน้าต่ำเบอร์สิบนะครับเป็นแจ็คกีลิตส่วนข้างหน้าสองคนเป็นโอมามามูดกับซาวินโยนะครับถือว่ามาแปลกเลยสับซิตี้วันนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะที่ผมได้ตามซิตี้มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะมีเกมที่เล่นลักษณะคล้ายๆเงี้ยคือเกมที่เจอเรอัลมาดริดในรอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนลีกลีกเฟสอยู่เกมหนึ่งที่เล่นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับซึ่งก็ดูผลไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เหมือนกันในวันนั้นที่เล่นออกมานะครับก็จะเป็นแผนพิเศษเป็นเกมๆไปนะครับซึ่งวางมาวันนี้ ก็จะมีในรายละเอียดสิบเอ็ดตัวจริงที่เซอร์ไพรส์เนี่ยผมมองว่าเป็นการที่เดอบรอยเนี่ยไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงนะครับ โพก็ใช้เป็นริโก้ลูอิสเนี่ยลงเนี่ยผมว่าเป็นจุดที่ เซอร์ไพรส์ตรงเนี้ยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย ลูอิสหลังๆเนี่ยจะหลุดตัวจริงไปแล้วนะครับแล้วก็เดอบรอยช่วงหลังในลีกเนี่ยจะเล่นค่อนข้างต่อเนื่องมาด้วยนะครับแต่วันนี้ก็จะเป็นจุดนี้ที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยว่า เป๊ปเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับส่วนที่เหลือก็ผมมองว่าไม่ได้ เซอร์ไพรส์แล้วเท่าไหร่อ่ะอาจจะมีคนหนึ่งก็จะเป็นแจ็คกิลลิตนั่นแหละครับที่ ช่วงหลังก็ไม่ใช่เป็นตัวจริงสักเท่าไหร่นักนะครับ จะเป็นโดกูที่ลงเล่นบ่อยมากกว่าไปด้วยซ้ำไปนะครับด้วยสภาพร่างกายที่กิริตเป็นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็ออกสตาร์ทตัวจริงเช่นกันนะครับแล้วก็เล่นเป็นเบอร์สิบเลยนะครับ ก็ถือว่าอ่ะเนี่ยแผนออกมาเป็นประมาณนี้แล้วนะครับมาดูในรูปเกมกันดีกว่านะครับว่าผลมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง ในรูปเกมวันนี้ครับพอมาเล่นกันจริงๆแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าซิตี้เนี่ย เริ่มเกมมาได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าแล้วก็อะไรก็ดูเป็นทาง ดูเข้าที่เข้าทางให้พวกเขาไปหมดนะครับเพราะว่าเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น พวกเขาออกนำไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับจากจังหวะที่ก็ทำเกมรุกมาตามสไตล์แมนซิตี้นะครับก็ชิงบอลกันไปมาซึ่งจังหวะนี้มันมาที่โควาซิชนะครับในแดนกลางทะลุจ่ายทะลุช่องมาแล้วก็เป็นลิโก้ลูอิสนะครับที่เก็บบอลได้ก่อนที่จะ ยิงบริเวณหัวกะโหลกแล้วก็บอลซวบหายเข้าไปในประตูดื้อๆเลยนะครับซิตี้ก็นำจากตรงนี้ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนภาพรวมเกมหลังจากนั้นนะครับก็จะบอกว่าเป็นโมเมนตัมที่ซิตี้ฉวยโอกาสก็พอนำแล้วก็ได้ความมั่นใจมานะครับก็ครองบอลได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเรียกได้ว่าเล่นเอาฟอเรสเนี่ยใช้เวลาอยู่นานพอสมควรเลยนะครับก่อนที่จะตั้งเกมพอครองบอลได้บ้างนะครับก็ผ่านไปราวๆยี่สิบห้านาทีเลยนะครับที่ฟอเรสเนี่ยพอจะเริ่มตั้งเกมของตัวเองได้บ้างนะครับ แต่ต้องบอกว่าเกมของฟอเรสเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผิดแผนพวกเขาเหมือนกันนะครับคือแบบวางแผนมาดูเจตนาชัดเจนเลยว่าต้องการที่จะยื้อให้ได้นานที่สุดแต่พอโดนเร็วแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าพยายามจะเล่นยื้ออยู่นะครับพยายามไม่ให้แบบให้เป็นหนึ่งมากกว่า หนึ่งศูนย์ เป็น สองศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ดูพวกเขาเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าโอกาสยิงประตูเนี่ยมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับสำหรับพวกเขาแม้ว่าจะมาเริ่มครองบอลได้ในช่วงนาทียี่สิบห้าก็ตามนะครับถือว่าเป็นครึ่งแรกที่ โอกาสยิงเนี่ยมีน้อยมากๆเลยนะครับพอๆกันเลยคือซิตี้หลังยังนำได้แล้วเนี่ยคือครองบอลได้จริงแต่ก็ไม่ได้เข้าพื้นที่อันตรายได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเซนเตอร์ตัวหลักของฟอเรสก็ยังอยู่ทั้งคู่มูริโลมิเลนโควิชนะครับคือในช่วงลูกแรกเนี่ยที่เสียไปก็พลาดง่ายไปนิดเดียวแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ตั้งสติสตังกลับมาได้กันหมดนะครับสำหรับฟอเรสก็เล่นยื้อกันได้ยาวๆนะครับซึ่งก็ไปมาๆนะครับก็ตึงไปนะครับจนจบครึ่งแรกเลยไม่มีโอกาสยิงที่เข้ากรอบให้ได้ลุ้นสำหรับทั้งคู่เลยนะครับยิงนกตกปลาเฉี่ยวเสาไปมาอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่าน้อยมากๆนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นว่าจบครึ่งแรกไปเป็นซิตี้ที่ฉวยโอกาสนำได้ในช่วงต้นเกมเนี่ยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ อยู่นะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับ <coughs> ขออภัยนะครับก็ ทางฟอเรสต์เลือกที่จะเปลี่ยนตัว ทันทีเลยนะครับเอาเป็นแผนที่พวกเขาเล่นตามปกติเลยนะครับเปลี่ยนแอนโทนีเอเลงกาลงมาแทนดานิโลโอลิเวล่านะครับพร้อมปรับจาก สี่ สี่ สอง เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่พวกเขาถนัดตามเคยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนตัวลงนี้ลงมาเนี่ยก็ดูจะกลับมาเป็นฟอเรสที่เราคุ้นเคยชัดเจนนะครับคือเกมสวนกลับเนี่ยเริ่มมีแบบชีวิตชีวามากขึ้นนะครับคือในครึ่งแรกเนี่ยมันก็จะมีแค่ คารัมฮัสซันโอดอยที่ดูโดดเดี่ยวจนเกินไปนะครับกิฟไว้ก็ไม่ได้ตัวพุ่งขนาดนั้นจะเป็นสายเทคนิคมากกว่านะครับในครึ่งแรกมันก็เลยดูเงียบๆเหงาๆนะครับคริสวูดเนี่ยแทบจะไม่ได้รับการสร้างสรรค์ที่ดีมาเลยในการจะไปจบสกอร์นะครับ พออีลังกาลงมาเนี่ยเพียงแค่นาทีเดียวของครึ่งหลังเนี่ยมีจังหวะที่เขาได้ชาร์จบอลจ่อๆจากบอลเปิดด้านข้างของเพื่อนมาเนี่ยถือว่าออกไปนิดเดียวเองนะครับเนี่ยก็โหเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วเกมหลังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันดูจะเสียเสียวเสียวแทนซิตี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอเรสต์ดูจะได้สวนกลับมาเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ก็ ซิตี้นะก็ยังได้บุกอยู่นะครับตอนนั้นแต่แค่มันรู้สึกเสียวเท่านั้นเองนะครับโดยอ่ะช็อตที่เริ่มเตือนมาสับซิตี้ใส่ฟอเรสต์นะครับก็จะมี โอกาสที่ได้ยิงสามช็อตเน้นเนี่ยโหตรงนี้ถือว่าแมตต์เซลเนี่ยเซฟเป็นพลวันเลยนะครับลูอิสยิงดอกแรกนูนเยสซ้ำสองแล้วก็โควาซิชซ้ำที่สามนะครับ แต่แมตต์เซลเนี่ยสามเซฟซ้อนเลยในนาทีที่สี่สิบเก้านะครับตรงนี้ถือว่าเป็นช็อตที่เตือนมาฮุกหนึ่งแล้วนะครับสำหรับฟอเรสต์ว่าอ่ะถ้าโดนอีกเนี่ยมีน็อกได้เลยนะครับซึ่งในจังหวะต่อเนื่องเนี่ยเป็นการเสียลูกเตะมุมนะครับ ซึ่งทาง Nottingham Forest นะครับก็นั่นแหละครับพอโดนฮุกเหมือนเมาหมัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคราวนี้โดนแบบ หมัดน็อกเลยนะครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยเป็นลูกเตะมุมของมาโมสเปิดเข้าไป ยอสโกกวาดิโอนะครับขึ้นโขก เบียดอยู่กับมูริโลนะครับด้วยความสูงนะครับมูริโลก็ไม่ใช่คนที่สูงมากกวาดิโอเลยขึ้นโขกเนี่ยชนะลูกนี้แล้วก็บอลซวบหายเข้ามุมประตูเลยนะครับด้วยวิธีที่เขาโขกสะบัดไปเนี่ยค่อนข้างมุมนะครับเซลหลังที่เซฟมาสามเซฟซ้อนก่อนหน้านี้นะครับเจอลูกนี้เข้าไปก็ต้องบอกว่าสุดเหมือนกันนะครับที่เขาจะเซฟไหวนะครับก็เลยเนี่ยเป็นลูกที่ซิตี้ทิ้งห่างออกไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วทำให้เกมของฟอเรสต์เนี่ยที่เหมือนจะออกสตาร์ทครึ่งหลังมาได้ดีนะครับเหมือนคึกคักลงอีลังกาอะไรต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็กลับไป drop อีกรอบนึงเลยนะครับทีนี้ซิตี้ก็เล่นประคองเกมของไม่แบบ เน้นรัดกุมมากขึ้นได้แล้วนะครับเพราะว่ามันสองสกอร์เนี่ยก็ค่อนข้างเซฟได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วไปมาเนี่ยเหมือนกับว่าซิตี้จะได้ลูกสามมากกว่าด้วยนะครับจะมีช็อตมามูดได้ยิงซึ่งเซลก็ยังเซฟไว้ได้อยู่นะครับคือความจริงเนี่ยถ้าไม่มีเซลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขาดไปนานแล้วนะครับในเกมนี้คือฟอเรสต์ก็ดูไปไปมาๆเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ พอพ้นมาได้สำหรับฟอเรสต์นะครับก็มามีช็อตที่พวกเขาเนี่ย ได้ลุ้นเกือบจะกลับมาได้เหมือนกันนะครับจากจังหวะที่อยู่ในไม่ว่าดีของกวาดิโอเนี่ยไปจ่ายบอลขวางจะคืนเพื่อนแต่ว่าไปแจกนะครับเป็นไม่เห็นกิฟไว้ที่ตัวหลังเนี่ยเก็บบอล เขาเรียกว่าไปฉกบอลมาได้นะครับนาทีที่หกสิบเก้าเนี่ย แต่ก็กิฟไว้ ไม่สามารถแปลเปลี่ยนประตูได้นะครับยิงไปชนเสาไกลนะครับทำให้ซิตี้กวาดิโอตอนแรกจากฮีโร่เกือบเป็น zero เลยนะครับถ้าเสียลูกนี้ไปเนี่ยนะครับ แต่ก็รอดไปได้นะครับ แล้วเกมหลังนั้นเนี่ยพอฟอเรสต์กลับมาตรงนี้ไม่ได้เนี่ยคือหลังจากนั้นคือ drop ยาวๆของจริงเลยนะครับฟอเรสต์การเปลี่ยนตัวของเขานอกจากการเอาอีลังกาลงมาในครึ่งหลังเนี่ยก็จะมีอโวนิยี่มีโจต้าซิลวานะครับที่ทรงผมคล้ายๆกิริตสองนะครับลงมา แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีจังหวะที่ช็อตสองคนที่ได้ยิงได้น้ำไม่เนื้อลุ้นอะไรกันเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบว่าทรงๆแล้วก็เหมือนกับช่วงท้ายเนี่ยจะรับสภาพกันไปแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งของซิตี้เนี่ยก็เปลี่ยนตัวเพื่อเพิ่มพละกำลังความสดนะครับกุนโดกันโฟเดน นิโก้กอนซาเลสอะไรประมาณนี้นะครับที่ลงมา ซึ่งสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ปิดเกมได้สำเร็จนะครับแล้วก็ทะลุไปเข้าชิงชนะเลิศได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าจะเป็น ครั้งที่สามติดต่อกันหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ผมดูมาอันนี้คิดเร็วๆนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับปีที่แล้วก็ ชิงกับแมนยูแล้วก็ปีก่อนหน้านั้นก็ชิงแมนยูก็ได้อ่ะน่าใช่นะครับ ก็เนี่ยเป็นการเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งของซิตี้ในปีนี้นะครับ ก็ชนะฟอเรสต์วันนี้ไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับก็ถ้าให้มัดรวมเลยภาพรวมเกมวันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเกมที่ซิตี้ค่อนข้างดีเกินคาดเลยนะครับกับถ้าว่ากันถึงเป็นมาตรฐานฤดูกาลนี้ที่เราเห็นซิตี้ค่อนข้างที่จะ drop จากความเป็นมาตรฐานแชมป์ที่เขาเป็นมาใน สองสาม ฤดูกาลล่าสุดเนี่ย การตั้งแต่เห็นการจัดตัวมาอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็ดูจะเสียวๆแล้วนะครับริโก้ลูอิสลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่า ตัดเกมสวนกลับได้ไม่ดีขนาดนั้นแต่ตัวเนี้ย ด้วยแท็กติกพิเศษนะครับมันเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง กองกลางมันไม่ได้มีแค่ลูอิสคนเดียวนะครับแบบมานาโดซิลวาโควาซิชวันเนี้ย ถือว่าเล่นกันได้ค่อนข้างดีนะครับมันเลยเบาบางภาระของ ลูอิสไปได้ค่อนข้างมากนะครับเลยวันนี้เกมสวนกลับ ไม่ได้โดนอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นเกมที่ เนี่ยการวางแผนวางหมากมากลายเป็นว่าเป๊ปกัวดิโอล่าที่มาแปลกนะเข้าท่ากว่าของฟอเรสที่ปกติจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วเป็น สี่ สอง เนี่ยกลายเป็นว่าตรงเนี้ยมันเข้าทางของซิตี้มากกว่านะครับการตัดสินใจวันนี้ drop เดอะบอยไปแล้วก็เลือกเป็นกีริตซาวินโยอะไรเงี้ยนะครับมันก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่พอมาจบเกมแล้วก็คิดว่าถูกต้องแล้วนะครับสำหรับซิตี้ในวันนี้นะครับ ส่วนทางฟอเรสต์ตรงนี้ก็ดูจะต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็จุดสำคัญเลยผมคิดว่าเป็นการเสียเร็วในช่วงต้นเกมนี่แหละครับทำให้เกมพวกเขามาเล่นได้เป็นธรรมชาติตัวเองนะครับแล้วก็ drop อีลังกาในช่วงต้นเนี่ยผมคิดว่า น่าเสียดายความจริงน่าจะลงตั้งแต่ช่วงต้นเลยมันอาจจะทำให้ซิตี้เนี่ยมีความระแวงอะไรมากกว่านี้ในการที่จะทำเกมรุกนะครับทีนี้มันเหลือโอดอยคนเดียวนะครับเกมรุกพวกเขาก็ถือว่าไว้จะถือว่าสบายเลยนะครับในการที่จะเติมกันไปเต็มที่มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าในข้างหลังเนี่ยมันก็ระแวงแค่อย่างที่บอกโอดอยคนเดียวในการที่จะสร้างสรรค์พาขึ้นไปนะครับ เกมนี้เลยออกมาเป็นประมาณนี้ไปนะครับภาพรวม ใน เก้าสิบนาทีวันนี้นะครับส่วนถ้าให้ลงในรายละเอียดสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยสำหรับฝั่งซิตี้นะถ้าให้ผมเลือกคนเด่นนะผมจะให้เป็นทางมาเตโอโควาซิชนะครับแล้วก็ให้เป็นแมนโอแมทได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ การที่พื้นที่ตรงกลางเนี่ย ครองเกมได้เหนือขนาดนี้แล้วก็เกมสวนกลับที่ปกติจะโดนเนี่ยแล้ว ตัดเขาเรียกว่าโดนสวนมาบ่อยๆเนี่ยวันนี้ถือว่าครองได้ค่อนข้างเหนียวแล้วก็อยู่หมัดเลยโควาซิชวันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะ turn บอลสวยๆด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างที่จะเนียบเลยสำหรับ กองกลางชาวโครเอเชียรายนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้ไป ส่วนเกมรุกเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้ทางกลับขวาค่อนข้างที่จะบทบาทเยอะหน่อยนะครับทั้งซาวินโญ่แล้วก็นูเนสเลยนะครับแต่ก็ติดที่ประสิทธิภาพในการเข้าทำจังหวะแดนสุดท้ายแดนสามนะครับที่ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับอย่างนูเนสเติมขึ้นมา ก็เปิดได้ไม่ดีหลายๆครั้งอะไรเงี้ยนะครับส่วนซาวินโญ่ก็อย่างที่เรารู้กันก็คือ ยังไม่ได้ประสิทธิภาพในการจบสกอร์จะเลือกยิงจะจ่ายอย่างเงี้ยยังไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นจำนวนประตูหรือแอสซิสต์ได้มากมายขนาดนั้นนะครับก็ยังคงจะต้องพัฒนาต่อไปณจุดนี้นะครับคือบทบาทเยอะความจริงถ้าเราจินตนาการว่ามันเป็นแบบมาเลสวอลเกอร์หรือคันเซโลใน สองสาม ปีก่อนอย่างเงี้ยนะครับมันคงจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับซิตี้ในยุคนี้มันปีนี้เป็นปีเปลี่ยนถ่ายนะครับก็อย่างที่ผมเน้นย้ำทุกทุกคลิปเลยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับมันก็จะยังมีความไม่ perfect อะไรเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นแบบนั้นแต่ได้ จุดอื่นๆไปนะครับแบบอ่ะลูกยิงไกลลูอิสแล้วก็ลูกนิ่งอย่างเงี้ยวันนี้ที่ช่วยทีมเอาไว้ได้นะครับมันก็เป็นประมาณนี้ไป ส่วนทางกราบซ้ายวันนี้บทบาทก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมามูดวันนี้ก็รู้สึกเงียบๆไปหน่อยกีริตวันนี้ก็ทรงๆนะครับกับการที่ไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องเนี่ยผมว่ามันก็สภาพไม่ค่อยได้เหมือนกันในวันนี้นะครับ ส่วนทางคนเติมมาอย่างนิโก้โอเรลี่วันนี้ผมว่ายังตามมาตรฐานอยู่นะครับเล่นได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ส่วนเซนเตอร์วันนี้ก็ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะสอบผ่านนะครับทั้งกวาดิโอแล้วก็ดีอาร์ถือว่านิ่งได้ตามมาตรฐานกวาดิโอเนี่ยเกือบจะ drop ไปอย่างที่บอกที่เล่ามาในเกมนะครับที่ว่าจ่ายขวางแล้วเกือบโดนกิฟไว้ไปยิงนะถ้าถ้าลูกนั้นโดนเนี่ยผมว่าจะแต้ม drop หน่อยนะครับแต่วันนี้ก็พอตรงนั้นรอดไปก็ถือว่าโอเคผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็เป็นคนทำประตูได้ด้วยเนี่ยถือว่าสำคัญเลยลูกสองทำให้ เกมมันสบายขึ้นมาหน่อยนะครับภาพรวมก็ประมาณนี้ส่วนออเตก้างานก็ไม่ได้ชุกอะไรวันนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับซิตี้วันนี้ก็เป็นมาเนี้ยนะครับโคสิตเด่นสุด ส่วนทางฟอเรสก็ ผมมองว่าการขาดในนอกจากการวางแผนมาที่ไม่ดีในช่วงต้นแล้วนะที่อีลังกาไม่ได้ลงนะผมว่าไอ้จุดอีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดเนี่ยก็จะเป็นการขาดแบ็กสองข้างนะครับที่เป็นตัวหลักทั้งโอล่าไอนาแล้วก็เนโกวิลเลียมนะครับโดยโอล่าไอนาเนี่ยบาดเจ็บอยู่นะครับ แล้วก็นิโกวิลเลียมเนี่ยไปติดโทษแบนนะครับจากการที่ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยโดนใบเหลืองคาดโทษ ในรอบก่อนหน้านี้มาครบสองใบพอดีทำให้โดนแบนในเกมนัดนี้นะครับ เลยเป็นเหตุผลที่ผมมองว่าอ่ะตรงนี้มันก็ดู drop ไปเหมือนกันสำหรับทางแบ็กฟอเรสนะครับคือเซนเตอร์เนี่ยยังแน่นอยู่แต่พื้นที่ทางด้านข้างวันนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามันค่อนข้างจะ drop ลงชัดเจนพอแบ็กเป็นแฮร์รี่ทอฟฟอลโลแล้วก็แซกแอปบอทที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวหลักทั้งคู่เลยนะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ด้านข้างวันนี้ฟอเรสดูจะด้อยลงชัดเจนนะครับ เป็นหนึ่งจุดหนึ่งนอกจากการวางแผนของนูโน่ที่วันนี้ถ้าผมมองว่าพลาดไปหน่อยแล้วก็ตรงแบ็คเนี่ยที่พอตัวผู้เล่นหายไปเนี่ยมันก็ทำให้ทีมดู drop ลงเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่านั่นแหละครับเป็นสองจุดที่ผมมองว่าเป็นประเด็นหลักๆวันนี้ที่ทำให้ฟอเรสต์ถึงขั้นพ่ายแพ้ไปในเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับปีนี้ก็ถือว่ามาไกลเกินฝันของพวกเขาในหลายๆแง่มุมแล้วนะครับเพราะว่าในลีกเนี่ยก็ลุ้นพื้นที่ยุโรปเลยจากในช่วงต้นฤดูกาลที่คิดว่า จะหนีตกชั้นนะครับ แต่ก็นูโน่ทำมาได้ถึงขั้นนี้นะครับส่วนในบอลถ้วยนะใครจะไปคิดนะครับปีนี้ก็เข้าถึงรอบรอง เอฟ เอ คัพได้นะครับแต่ก็น่าอาจจะมีมุมที่น่าเสียดายไปหน่อยนะครับที่แบบอีกก้าวเดียวแล้วนะครับจะเข้าชิงแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ากลับไปเน้นในลีกกันต่อไปนะครับทำผลงานที่เหลือให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อลุ้นไปพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับถ้าสมมติได้ไปเนี่ยผมก็ต้องบอกคำตรงว่า เงินรายได้ต่างๆเข้ามามหาศาลแล้วก็มีโอกาสจะยกระดับเป็นแบบพวกแอสตันวิลล่าหรือนิวคาสเซิลที่พอแวะไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยตังมาอะไรเงี้ยจะเป็นจุดที่ดีเลยนะครับซึ่งโปรแกรมในช่วงท้ายพวกเขาเนี่ยถือว่าพอวัดได้ด้วยนะครับมีเจอเบรนท์ฟอร์ดเจอพาเลซเจอเลสเตอร์เจอเวสต์แฮมเจอเชลซีอย่างเงี้ยคือผมมองว่า จากฟอร์มปีนี้เขาสู้ได้ทุกทีมนะครับแต่เพียงแค่ว่าพวกเขาในช่วงหลังเนี่ยเริ่มจะ drop ๆมาหน่อยมีแพ้เอเวอร์ตันไปแพ้วิลล่าแล้วอย่างแพ้วันนี้อีกนะครับไม่รู้ว่าจะเสียความมั่นใจไปมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่านะครับก็ต้องไปเรียกเรียกสติอะไรกันกลับมานะครับแต่ฟอเรสต์ผมคิดว่ายังพอจะมีเวลาในการที่ไป เอาในลีกได้อยู่นะครับผมคิดว่าสถานการณ์ยังไม่แย่ขนาดนั้นนะครับก็ไปโฟกัสตรงนั้นก็ต่อไปนะครับ ส่วนซิตี้ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่านัดชิงปีนี้นะครับพวกเขาจะจบด้วยการอย่างน้อยเนี่ยมีถ้วยนี้เป็นขวัญกำลังใจเพื่อจะไปต่อยอดต่อในการกลับไปป้องไปแย่งแชมป์จากลิเวอร์พูลในปีหน้าหรือไม่นะครับส่วนในลีกเนี่ยผมคิดว่าในระดับ top five ที่ไปพื้นที่แชมเปี้ยนลีกในซิตี้คงจะไม่หลุดแล้วนะครับทีนี้ก็ถือว่าโฟกัสได้เต็มที่แล้วครับเพราะว่าโปรแกรมก็ไม่ได้เยอะมากมายแล้วสำหรับทางทัพเรือใบสีฟ้านะครับผมคิดว่าก็ ยังอยู่ในหนทางที่อ่ะอย่างน้อยปีนี้มีถ้วยติดมืออยู่ก็ไม่น่ามีอะไรเสียหายนะครับแต่ไปเจอพาเลซนะผมคิดว่าถ้าไม่ประมาทเนี่ยก็คงจะไม่คณามือซิตี้นะครับแต่ก็นะครับซิตี้ปีนี้ก็อย่าเพิ่งไว้ใจอะไรขนาดนั้นนะครับดูกันไปเป็นเกมต่อเกมนะครับ อ่ะภาพรวมคือหลังเกมคู่นี้ผมคิดว่าขอจบที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังผมนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการลงคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ